แอบถ่ายน้ำตาล มันไปไหนมา ไปไหนมา น้ำตาลไปไหนมา โดดเข้าบ้านไปแล้ว ไหนไหนไหน ไหนไหน โดดเข้าบ้านไปแล้วไปไหนมา แอบถ่ายเลย เห็นหลักฐานเลยไปไหนมา เมื่อกี้ ฮะ ตาลไปไหนมา ไปไหนมา แวบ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  มาเลย ฮะ แอบถ่ายเลย ไปไหนมาน้ำตาล ฮะ ฮะ เที่ยวไกลอะเราอะ ไม่รู้ด้วยว่าไปไหนมา มาหาแม่มาเร็ว ไหน ไปไหนมา ไปไหนมา หนูไหนมา หืม หืมไหนมา ไหนมา ไปไหนมา ไปไหนมา กลับมาแล้วทำไง ดูโชค โชคก็นอนอยู่เนี่ย <laughs> โชคน่ารัก อะไรลูก หืม อืมกลับมาแล้วทำไงอะ หืม ไปไหนมาเราอะ หืม ไปไหนมา ไปไหนมา ไอ้เนี่ยจะมาค้นของแม่ซื้ออะไรมาใช่ไหม เดี๋ยวสิเข้าบ้านก่อน เข้าบ้านก่อน ชุดหล่อเข้าบ้านก่อน <laughs> อยากรู้ว่าแม่ซื้ออะไรมา <laughs>